คุณผู้ชมจะทำยังไงครับถ้าเติมน้ำมันอยู่ดีๆแล้วมีคนจะขโมยรถของเราไปเนี่ยแหละครับวันนี้มีคลิปเด็ดที่เป็นคลิปของสาวใจเพชรจริงๆ
ค่ะ
จากสหรัฐอเมริกานะครับคุณผู้ชมต้องลองไปติดตามภาพอายุ 24 ปีจากรัฐวิสคอนซินในสหรัฐอเมริกาโดยที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเติมน้ำมันกันเองเป็นเรื่องปกติคุณธนิการแต่ปรากฏว่าจอดรถอยู่ดีๆแล้วก็เติมน้ำมันนะครับปรากฏว่ามีคนขับรถเข้ามาเทียบข้างๆแล้วรถของเธอยังจอดอยู่ปรากฏว่าคนร้ายขึ้นไปบนรถของเธอแล้วก็จะขโมยรถนะครับลองดูภาพนะครับสุภาพสตรีเสื้อแดงคนนี้ไปเติมน้ำมันอยู่นะครับแล้วสังเกตดูดีๆครับรถสีดำเข้ามาเทียบใกล้ๆนะครับ สังเกตดูและลงจากรถแบบนี้ครับขึ้นรถมาเลยครับขึ้นรถแล้วผู้หญิงคนนี้กระโจนเข้าไปหน้ารถครับไม่ยอมให้เสียรถของเธอไปเกาะหน้ากระจกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเสื้อแดงนี่คือผู้หญิงนะฮะเกาะรถเอาไว้ขณะที่เขาพยายามจะขับรถไปแล้วสลัดผู้หญิงคนนี้ให้ตกไม่ตกนะครับเกาะติดอยู่ที่หน้ากระจกหน้ารถแบบนี้ท้ายที่สุดเธอพยายามที่จะเข้าไปในตัวรถให้ได้คุณธนิการ
ค่ะ
พยายามที่จะเข้าไปสุดท้ายคนร้ายครับวิ่งหนีฮะ
นี่เลยค่ะ
แล้วดูรถสีขาวต่อนะครับคือคนร้ายเนี่ย คือเกียร์ยังเป็นเกียร์ที่เดินหน้าอยู่นะครับเธอก็ต้องไปนั่งคอยดึงรถไม่ให้รถเนี่ยมันไปข้างหน้าแล้วไปชนกับคนอื่นส่วนสีดำคันนี้ก็หายจ้อยไปเพราะเป็นคนร้าย
โอ้โหอันนี้เป็นนาทีระทึกซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดนี่จับได้ตลอดเนี่ยนะคะเอาให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้กระโดดขึ้นไปนี่ไม่คิดเลยนะคะกลัวจะเสียรถ
ฮะ คือเธอบอกว่า มีสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงขับสำคัญคือคนร้ายที่ขึ้นมาบนรถ
คือคนร้ายเนี่ยมีลักษณะก็คือหัวเราะเยาะอยู่ข้างหลังเธอบอกว่าหัวเราะอย่างไม่สำนึกเลยนะคะตอนที่เธอเกาะอยู่ที่หน้ากระโปรงรถก็ยังคงเห็นหัวเราะอยู่เธอก็เลยบอกว่าสุดท้ายนี่ต้องเอารถคืนมาให้ได้อะ
ฮะ อันนี้บู๊ของจริงนะครับกระโดดหน้ารถเขาพยายามที่จะขับไปแรงๆกระชากแล้วก็เบรกแรงๆสลัดหลุดแล้วไม่ยอมปล่อยนะครับอ้าวรถทั้งคันน่ะแล้วก็ดูนี่ฮะพยายามจะไปหยุดรถต่อให้ได้ด้วยก็มีชาวบ้านไปช่วยส่วนโจรก็หนีตอนนี้นะครับก็เป็นคลิปที่คนพูดถึงกันเยอะแล้วน่าจะเป็นบทเรียนพอสมควรสำหรับสาวๆที่เวลาไปเติมน้ำมันเองหรือว่าจอดรถแบบนี้ระวังคนจะสวมรอยขึ้นมาและขโมยครับ
ค่ะคือถ้าจะให้ดีจอดรถเมื่อไหร่เอากุญแจรถพกไว้กับตัวดีกว่านะคะคาไว้บนรถนี่กรณีที่จะเกิดแบบนี้ก็ง่ายเหมือนกัน
ครับแต่ก็เด็ดเดี่ยวนะครับผู้หญิงตัวคนเดียวด้วย
ค่ะ